สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับผม กับช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย พออยากฮาก บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้องเอ้ย ส้มแข่ว อุ้ย มะขาม มีแต่พวงใหญ่ๆ งามๆ โค้งบักคักเลยมะขามพี่น้อง กับปลาแดกสูตรเก่าพี่น้อง สูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย ฝาเหลืองเด้อ หอมหุย ตวงเบิดเมียง โอ้ยเนาะ เว้ามากันน้ำลายแตกแล้วเด้อ โอ้ย ฝนก็ตก เพราะฝน สิงหลายเด้ บ่ได้ไปไสมาไสเลย มืดตึ๊บพี่น้อง โอ้ย คุยน้ำพริกพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดก คนพริกผง กับปลาแดกสูตรเด็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ก็ได้ มืดตึ๊บ โอ้ย มะขามก็ได้ กินอ้างหน้าคนกันนะ คุย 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 พี่น้องคุย โอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ได้ใจหลาย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเนาะฝนตกบ่เนาะ ตกเบิดทั่วประเทศบ่เนาะเนี่ยเนาะ จักบั้งก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกเลยพุ่น โอ้ย แจ่วพริกผง แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย
Oh no!
คัก น้ำลายแตกนำบ่เนาะ ผู้ใดนี่เนาะ คักเป็นหยัง ตกได้ตกดีเนาะ ฝนก็ได้ โอ้ย พ่ออีแม่ แม่นน้ำท่วมข้าวท่วมอ้อยหรอบ่ อยู่ทางบ้านเฮาเนาะ อีกจักบั้งได้เบิ่งล่ะ เบิดยัง ส้มครับ ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย คุยจักบั้งก็สิปิดคลิปแล้วล่ะ เด้อ ส้มครับ ส้มนะ ฝนตกแล้ว ซั่นเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนมาแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสาน พากินพาเที่ยวแหน่เด้อพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับผม จักบั้งพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด